สวัสดีค่ะดานิลินนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ค่ะปีโป้ CHEWY นี่ชื่อ รสกีวีนะคะนี่ค่ะ ราคา 99 บาท แกะดูกันเลยมันแกะก่อนนะ แกะยังไงเนี่ย แกะ ชื่อดือ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทั้งหมด 24 ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนี่ค่ะปีโป้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ รสชาติก็จะหนึบหนึบเหมือนของญี่ปุ่นนะคะจะหนึบน้อยกว่านิดหนึ่ง อร่อยเหมือนกันค่ะ จะไม่ได้กาสามรสค่ะ วันนี้นั้นรีวิวรสกีวี เดี๋ยวจะซื้อพีเลนจิ มาให้ดูนะคะวันนี้นั้นค่ะตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย